สวัสดีครับ พบกับ Newslism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวของกองทัพทหารไทยที่สามารถยึดเนิน 350 ได้เป็นที่เรียบร้อย มีภาพหลักฐานชัดเจนนะครับ ทั้งปราสาทตาควายเรายึดได้ก่อนหน้านี้มันมีภาพ AI ของทางเขมรว่าอุ้ยเราถล่มปราสาทตาควายจนยุบเลย ซึ่งจริงๆมันไม่ขนาดนั้นนะครับ จะมีช่องแบบเป็น พังแค่ประมาณแถบหนึ่งซึ่งทำให้เราสามารถตีได้ง่ายนะครับ และทางกรมศิลปากรเนี่ยบอกแล้วนะครับว่าจะใช้ก็ต่อให้ใช้เวลากี่ปีก็จะซ่อม <laughs> ซึ่งเขามีความรู้หรือว่าอะไรอยู่แล้ว มีวิธีการซ่อมอะไรต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร <laughs> แต่ขณะที่ฝั่งเขมรเนี่ยโอ้โหดูร้อนรนประมาณว่าไม่มีประเทศไหนที่จะ ทำไม่มีประเทศแม่ที่จะทำลายโบราณสถานอะไรของตัวเอง ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนสร้าง ก่อนหน้านี้นะครับสภาพปราสาทตาควายก่อนการบูรณะนี่โอ้โหแย่กว่านี้อีกสภาพแย่เลยนะครับ เราก็สามารถทำออกมาเป็นรูปเป็นร่างได้ เขาก็มาพูดมาอ้างว่าเป็นของตัวเอง แล้วก็มาแอบอยู่ในบังเกอร์โอ้โหต้องบอกว่าแย่มากๆนะครับ ไทยก็เลยรอบนี้ถอนรากถอนโคนทุกจุดเลยทีเดียว ภาพนี้เป็นปราสาทเป็นภาพที่เนิน 350 นะครับ ซึ่งทางฝั่งเขมรถึงกับทนไม่ไหวเลยทีเดียว แล้วบอกว่าเป็น AI <laughs> ซึ่งถ้าเป็น AI จริงๆนะครับเขาก็คือเหมือนถ่ายเบื้องหลังมาว่าจริงๆเนี่ยถ่ายกันในสตูดิโอนะ แต่มันตลกมากๆตรงที่ภาพแบบนี้กับภาพในสตูดิโอเป็นภาพเดียวกัน เป็นภาพลักษณะเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนพื้นหลังว่าให้เหมือนอยู่ในสตูดิโอซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะให้ทางฝั่งไทยแบบเชื่อสักนิดนึงว่าเป็นภาพจากสตูดิโอมีการตัดต่อทำ AI เนี่ยมันต้องมีภาพมุมอื่นที่ไม่ใช่มุมเดียวกับของเราที่เราถ่ายก่อนหน้านี้ประมาณนี้นะครับ ภาพต้นฉบับเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับภาพแม่ทัพกุ้งแสงสีแสงเนี่ยชัดเจนไม่มีการตัดต่อหรือว่าอะไรแต่อย่างใดเลยนะครับมัน เป็นไปตามธรรมชาติ ขณะที่ภาพที่เขาอ้างว่าเป็น AI นะครับบอกว่าเนี่ยจริงๆมันอยู่ในสตูดิโอนะแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ก็มันตลกที่ว่าก็เลือกเอามุมเดียวกันแล้วเอาภาพของเรา <laughs> เอาภาพของเรามาทำเป็น AI สมมุติว่าภาพนี้มาก่อนนะครับภาพนี้มาก่อนแล้วภาพของเรามาทีหลังเนี่ยโอเคภาพมุมเดียวกันแล้วเราตัดต่อเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่นี่มันชัดเจนนะครับว่าเอาภาพของเรามาแล้วก็มาแก้ภาพไหนมาก่อนก็น่าจะรู้นะครับยกเว้นแต่ว่าคุณมีมุมที่แตกต่างแล้วอีกอย่างแล้วดูเนียนก็ให้ดู background ข้างหลังก็ไม่ใช่แล้ว เนี่ยครับ <laughs> ดูถ้าเกิดใครทำงานในสตูดิโอนะครับ มันไม่ได้สมเหตุสมผลหรือว่าอะไรกับตำแหน่งกล้องหรือว่าอะไรต่างๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับเขามองว่าแม่ทัพกุ้งเนี่ยมีอยู่ท่าเดียว ก็เลยมองว่าเป็น AI ซะเลย แต่แน่นอนนะครับว่า ก็แล้วแต่เขาอยากจะเชื่ออย่างนั้นก็แล้วแต่หรือก็อย่างที่บอกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนใจว่าข่าวที่เขาออกมาเนี่ยคนอื่นจะมองว่าเป็นข่าวปลอมหรือว่าอะไรเพราะเขาบอกว่าเอ้ยมันเป็น AI นะซึ่งคนไทยก็รู้แหละว่าทางเขมรเนี่ย ก็ ต่อให้ทำเนียนหรือไม่เนียนไงเนี่ย เขาก็ไม่ได้สนใจว่าชาติอื่นจะเชื่อหรือว่าอะไรหรือไม่อย่างคนไทยเนี่ยไม่เชื่ออยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนเขมรเชื่อในสิ่งที่เขาปล่อยข่าวมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะหลอกคนอื่นเพราะคนอื่นอาจจะไม่เชื่อเขาตั้งใจหลอกคนประชาชนของเขาเพื่อให้รู้ให้รับข้อมูลผิดๆนะครับว่าจริงๆปราสาทตาควายหรือเนิน350ยังไม่ได้โดนยึดนะถ้าคนเขมรเชื่อเนี่ยก็ถือว่าสำเร็จแล้วนี่คือ วิธีการของผู้นำของเขานะครับ เนี่ยครับผมภาพเราถ่ายมาแบบชัดๆ <laughs> แต่ว่าสื่อเขาก็ไปเล่นนะครับว่าเป็น AI ซึ่งคนเขมรก็เชื่อนั่นก็คือประสบความสำเร็จแล้วส่วนชาติอื่นเนี่ยเขาไม่เชื่อกันอยู่แล้ว แล้วแม่ทัพกุ้งนี่ก็ถ่ายท่าเดียวเลยทีเดียว นี่นะครับวิธีภาพนี้ก็จะสอดคล้องกับภาพก่อนหน้านี้ที่เราปักธงนะครับจุดที่ปราสาทตาควายเสียหายก็จุดเดียวกัน ก็ชัดเจนครับ แล้วสื่อใหญ่ๆทุกสื่อของทางฝั่งเขมรเนี่ยลงข่าวลักษณะเดียวกันเลยนะครับว่าเป็น AI เลิกโกงคนอื่นได้แล้วถึงเวลาเลิกแอค คุณไม่อายพวกเขาบ้างหรือ <laughs> บอกว่าสุดๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับเมื่อวานเลยเขมรเนี่ยเขายอมทุบเขื่อนดักตะกอนซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีปัญหามานานเขาสร้างแบบว่ายื่นออกมาตรงหลักกิโลเมตรที่73ก็เป็นเขื่อนที่ถูกสร้างบริเวณบ้านหาดเล็กนะครับปัญหาของมันก็คือเขื่อนเนี่ยดักตะกอนแล้วก็เซาะหน้าดินเซาะพื้นที่ของเราแล้วแถมก็เป็นการเพิ่มพื้นที่ทางทะเลซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติเขาสร้างขึ้นมาพูดง่ายว่าก็เอาเปรียบแล้วเรามีการร้องเรียนมานานนะครับแต่ว่าเขาก็ไม่ยอม ล่าสุดเนี่ยทางเขมรเขาก็กลัวเราเหมือนสั่งให้เขาทุบนะครับเขาก็เลยทุบเลยนี่ก็แสดงเห็นนะครับว่าเขมรเริ่มมีความกลัวแล้ว อีกประเด็นหนึ่งก็คือเขากลัวว่าไทยเนี่ยจะมาทางเกาะกงแล้วก็มาบึ้มตรงนี้แล้วก็บุกเกาะกงนะครับก็เลยยอมเราซะเลย นี่ก็เป็นภาพชัดๆนะครับคือเขมรเขาก็กลัวว่าเราจะตัดเส้นทางส่งบำรุงกำลังที่เกาะกงถ้าเป็นแบบนี้นี่โดนตัดขาดเลยนะครับ แล้วเขาก็เหมือนจะกลัวเราแหละแต่กลัวไม่กลัวจริงหรือเปล่านี่ไม่รู้นะครับเพราะว่าท่าทีของผู้นำเขมรนี่ยากแท้ที่จะคาดเดาเพราะล่าสุดก็มีการเกณฑ์ทหารเพิ่มอีกแล้วประมาณ 2,900 ก็ตีถั่วๆสักเกือบ 3,000 นั่นแหละครับผมเหมือนจะยอมแต่ก็ไม่ยอมแล้วอาจจะมีพื้นที่ที่ยังมีการปะทะกันอยู่นะครับแต่ว่าจุดหลักที่เราได้มาแล้วก็เป็นความภูมิใจของเราเลยก็คือปราสาทตาควายนั่นแหละ เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องทำลายให้หมดเลยเพราะว่าไม่สมควรแต่ถ้าขุดประมาณนี้ผมก็มองว่าไม่โอเค แล้ว มันเป็นการเพิ่มพื้นที่ทางบกทางทะเลนะครับน้ำมาเซาะตลิ่งทางฝั่งเราด้วย สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ